มาได้ยังไงอะตำรวจมาได้ยังไงพวกแกทำงานยังไงเนี่ยรับสิรับรับสายสิ เฮ้ยนั่นมัน รถตำรวจตำรวจมาทำอะไรที่นี่เนี่ยหรือว่าตำรวจจะมาจับฉัน ไม่ไม่ไม่
คุณครับคุณครับผมขอจับ
เอออะไรนะคะจับอะไรฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย คุณป้าเจ้านายแย่แล้วใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะคะจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยตำรวจเขาพูดอะไรกับคุณป้าเจ้านายนะ เหมียวเงียบๆหน่อย
คุณครับ ผมบอกว่าผมขอจับหน่อยไงครับ
นี่คุณตำรวจจะมาจับอะไรคะคุณเห็นหรือเปล่ามีเด็กนั่งอยู่ในรถน่ะจะมาขอจงขอจับอะไรตอนนี้ล่ะคะเนี่ย เขาพูดอะไรกันนะ
เออผมว่าคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแล้วครับคุณผู้หญิง คือว่าผมแค่จะขอจับ
อะไรคะจะจับอะไรอย่านะอย่าเข้ามาจับฉัน
เอ้ยงั้นผมไม่จับแล้วก็ได้ครับ
ฮะ อะไรเนี่ยอยู่ดีๆมาขอจับแล้วก็ไม่จับซะอย่างนั้นน่ะสรุปคุณต้องการอะไรกันแน่คะคุณตำรวจ
ผมก็แค่อยากจะขอจับเล็บคุณดูเท่านั้นเองดูสิครับเล็บอะไรยาวยาวนะครับ
นี่คุณตำรวจฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะคะ หลบไปฉันจะกลับบ้านแล้ว คุณป้าคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าน่ะ
นี่คุณครับแล้วยาทาเล็บคุณซื้อที่ไหนครับ
อย่ามายุ่งกับฉันนะออกไปเดี๋ยวนี้เลย คุณป้าคะดูเหมือนว่าคุณตำรวจเขากำลังมองเรา ด้วยล่ะค่ะดูดิหน้าตาน่ากลัวชะมัดเลยคุณป้าไปทำความผิดอะไรไว้หรือเปล่าคะเนี่ย นะนะดิดูสายตาคู่นั้น
คุณครับลงมาก่อน
เฮ้ยอย่าไปมองนะจ๊ะป้าคิดว่าเราต้องรีบเพ่นจากตรงนี้แล้วล่ะ นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะไม่งั้นฉันจะแจ้งความจับคุณ
เออคุณคุณครับ คุณ อะไรกันก็แค่จะบอกว่าทำโทรศัพท์ตกทำไมต้องทำเป็นขับหนีด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย ข้อมูลในนี้ เออนี่นั่นนี่คุณ คุณ คุณทำอะไร คุณทำอะไรเนี่ย ให้ตายเถอะฉันกำลังจะได้รับงานใหญ่ ใหญ่มากซะด้วยเฮ้หยุดเดี๋ยวนี้นี่คือการจับคุม เอ๊ะคุณอ้าวเฮ้ยคุณรอผมก่อนดิคุณคุณคุณครับ เฮ้ย อย่างน้อยก็ถ่ายภาพทะเบียนรถไว้ได้ทันวอหนึ่งเรียกวอสองสามแล้วเปลี่ยนตอนนี้มีผู้ต้องหาฉันต้องการกองกำลังเสริมด่วน
โอ้ my god นี่ลูกได้ที่หนึ่งเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ยินดีทำเพื่อลูกอยู่แล้ว งั้นหนูจะเดินนำหน้าไปก่อนเลยนะคะคุณแม่ นี่ลูกรักมันอันตรายนะจ๊ะ ค่อยๆเดินสิรอแม่ด้วย โธ่คุณแม่คะหนูโตแล้วนะคะหนูอยากจะเดินนำหน้าคุณแม่น่ะ ไม่ได้นะจ๊ะลูกทางมันอันตราย เดี๋ยวแม่อุ้มลูกไว้นะจ๊ะ ได้ค่ะคุณแม่หนูรักคุณแม่นะคะ
โอ้โหดูฝรั่งข้างนอกนั้นดิอย่างแจ่มมาเจ้านาย หูคุณแม่เขาก็แต่งตัวสวยจังแล้วดูลูกสาวเขาดิ นี่ช่วยนั่งเงียบๆได้ไหมจ๊ะป้าขับรถไม่ถนัดเลยน่ะ หูจริงด้วยอะเหมียวคุณป้าคะดูคนนั้นสิคะ นั่นไงนั่นไงคนนั้นนะคะ นี่ป้าบอกว่าให้นั่งเงียบๆไงจ๊ะป้าต้องการสมาธิป้ากำลังรีบน่ะ หู สุดยอดหรือว่าเขาจะเป็นดาราฮอลลีวูดนะ นี่ไหนป้าดูหน่อยสิ ตรงไหนไหนชี้ให้ป้าดูสิ นั่นค่ะคุณป้านั่นไงอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
คุณแม่คะถ้าให้คุณแม่เลือกระหว่างรถคันหรูกับหนูคุณแม่จะเลือกอะไรคะ
โธ่ลูกรักแม่ต้องเลือกลูกสิจ๊ะ ไม่มีอะไรแทนที่ลูกได้อยู่แล้ว แม่รักลูกนะจ๊ะ
คุณแม่คะแล้วคุณพ่ออยู่ที่ไหนนะ Oh no ลูกอย่าถามหาคุณพ่อเลยนะจ๊ะ แม่น้ำตาจะไหล อ่ะ sorry I'm sorry
เอ๊ะ หน้าตาแบบนั้นทำไมรู้สึกคุ้นหน้าจังเลยนะ หน้าตาคุ้นๆต้องใช่แน่ๆยายนี่ ยายนี่คือแฟนเก่า ของสามีฉัน แล้วแล้วเด็กคนนั้นคือใครน่ะ อย่าบอกนะว่า สามีของฉัน
ยี่สิบปีก่อนหน้านั้น นี่ฉันบอกนายแล้วไง ว่าเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว เราเลิกกันเข้าใจ
ทำไมคุณต้องขอเลิกผมด้วยอ่ะ คุณก็รู้ว่าผมรักคุณนะ
รักอย่างเดียวมันไม่พอหรอกความรักมันกินไม่ได้แล้วฉันก็ไม่ชอบอยู่กับคนจนด้วย
นี่คุณจะบอกว่าผมยังรวยไม่พออย่างนั้นเหรอ แล้วเท่าไหร่ล่ะคุณถึงจะพอน่ะ ที่บ้านผมก็รวยมากพอแล้วนะ
ได้ยินที่หลานฉันพูดแล้วไม่ใช่เหรอ บ้านของนายน่ะมีมูลค่าทรัพย์สินแค่ร้อยล้านเท่านั้นมันยังไม่พอหรอก ผู้ชายที่จะมาดูแลหลานของฉันได้จะต้องมีทรัพย์สินมูลค่าพันล้านบาทเข้าใจ นี่ไง คู่หมั้นของหลาน
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณปู่ มันไม่ได้หมายความว่าหนูเลิกกับเขาแล้วหนูจะแต่งงานกับใครก็ได้นะคะ อย่างน้อยก็ให้หนูเรียนรู้กันก่อนสิคะคุณปู่
ไม่ต้องหรอก อ้าวนี่ขนเงินของนายกลับไปซะเงินเท่านี้มันเลี้ยงหลานฉันไม่ได้หรอก
คุณปู่คะ คุณปู่ทำแบบนี้มันก็เกินไป หนูบอกแล้วไงว่าหนูจะจัดการปัญหานี้เองน่ะ
นี่ครับ สมบัติที่ผมขนมาให้ นี่มันเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนร้อยเท่านั้นเองนะครับ รับไปสิครับคนสวย
อุ๊ย ทำไมเยอะขนาดนี้คะเนี่ย นี่บ้านคุณทำอะไรน่ะ
บ้านผมส่งออกเครื่องบินครับแล้วก็มีคอนโดอีกร้อยหลังแต่ละหลังเนี่ยราคาแหลมๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่สิถึงจะดูแลเธอได้ ส่วนนาย ใส่ศีรษะไปซะ
ฉันรู้จัก นาย นายมีแฟนอยู่แล้วนี่ แล้วที่สำคัญ นายมีแฟนมากกว่าสิบคนด้วยอ่ะ อย่ามาไร้สาระ ฉันไม่เชื่อนายหรอก ไปเถอะค่ะ ผมไม่ได้โกหกนะ ผู้ชายคนนั้น สักวันจะต้องทำคุณเสียใจแน่
ฮ่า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 เกิดมารวยช่วยไม่ได้ เอาล่ะนี่คือรถคันใหม่ที่พี่ซื้อให้นะจ๊ะ
ว้าว amazing
Thank you I love you โอ้โหสำเนียงน้องเนี่ยแปลกชะมัดเลยเป็นคนชาติไหนจ๊ะเนี่ย
นี่ พี่มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
เออเดี๋ยวไปรอพี่ในรถก่อนนะเดี๋ยวพี่ตามไปทีหลังนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้พี่เคลียร์ได้
เขาเป็นใครคะ นี่ อย่าบอกนะว่านี่คือแฟนใหม่ของพี่นะ แล้วฉันล่ะ เป็นอย่างที่ นายบอกจริงๆ เขาเลวมาก
ไอ้พี่ไม่ได้เลวนะ พี่แค่มาหาเพื่อนเท่านั้นเองเพื่อนพี่เขาเลือกรถไม่เป็นน่ะพี่ก็เลยมาช่วยเขาเลือกแค่นั้นไม่มีอะไรเลย
แน่ใจนะคะว่าพี่ไม่ได้โกหกนะ
แน่ใจสิจ๊ะ
สุดท้ายฉันก็จับได้ ว่าเขาสองคน กิ๊กกัน คบซ้อนมาตั้งนานแล้ว แล้วตอนนี้ มีลูกด้วยกันอย่างนั้นเหรอ นายมันชั่วจริงๆเลย ฉันขอสาปแช่งนายให้นายได้รับผลกรรม รู้แล้วนะบีบอยู่ได้ คุณป้าคะ โอ้ยป๋าหิวน้ำจังเลย
นี่ค่ะป๋าหนูเตรียมมาให้ป๋าแล้วค่ะนมสดจากเต้าเลยนะคะดื่มสิคะจะได้สดชื่นนะ
โอ้ขอบใจจ้ะ
<laughs> สำเร็จโง่ชะมัดเลย นี่แผนสำเร็จแล้วนะ รีบมาลากตัวลงจากรถได้แล้วเร็วเข้าฉันละเหม็นหน้าตะลุงนี่เต็มทีแล้ว
ทำไมหนาวอย่างนี้เนี่ย เออเฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย